โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กังฟูครับ วันนี้เรามาเล่นมัมมี่ครับ ตอนนี้ผมถ่ายตอนตี 1นะครับ อาจจะไม่ได้ คึกคืนเลยมากมายครับ เพราะว่าต้องเก็บทรงนะ หยอก คือมันก็เจ็บคอนะครับ ตอนนี้ ปกติตี 1คือผมต้องนอนแล้วไง แต่ตอนนี้วันนี้มันนอนไม่หลับครับ เลยมาหาห้องเล่นครับ เจอห้องเล่น ก็เลยเข้ามาเล่นแม่งเลย What มัมมี่ไปไหนวะเนี่ย มัมมี่ไม่ล่าเลย อยู่นี่ครับ ไม่ล่าไม่เป็นไรครับ ไม่ออกก็พอละ ขอแค่นี้พอ ไม่ออกก็พอละ โอเค จะเข้าก็เข้าไปเพื่อน โอเคครับ อัด เก็บกระสุนแป๊บ เริ่มมีคนโดนตบแล้วฮะ ห้องนี้เขาโนแฟตนะ เกือบปาแล้วเชียวเมื่อกี้ ปาทีนี้มีโดนด่าพ่อแน่นอนฮะ นี่ไง นี่อยู่นี่ เคฟอัดไปเลย สวยครับ โอเค ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้ก็ ยิงไปเรื่อยๆครับ ธนูนี้เหมือนมันบั๊กหรือว่าอะไรไม่รู้นะ เวลาผมถือมันจะมี5นัดใช่ป่ะ เราต้องเก็บ ไอ้กองกระสุนนะมันถึงจะเป็น14นัดครับ หรือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่ เป็นปะเนี่ย โอเค เป็นเลขเคมกับพี่เกมเป็นมัมมี่ครับตอนนี้ เอาจริงถ้าแบบ มัมมี่มันน้อยเราต้องล่านะคนแบบทางห้องเนี้ยเราต้องล่ามัมมี่นะครับ ถ้าเราเล่น safe มัมมี่แบบจะไม่สนุกเลย ต้องเล่นอะไรที่มันเสี่ยงๆอะถ้าคนมันเยอะนะมัมมี่น้อยอะ ครับตรงนี้ตายแล้วเรียบร้อย อุ๊ย ขอนะเพื่อน เคฟ อัดเลยยาวๆ น่าสงสารมากเลยมัมมี่ โอ้ โดนยิงตาย ได้คิว ดวงดีมากเนี่ยครับอยู่ๆแบบเดินมายิงเม็ดเดียวได้คิวเฉยเลย นี่ไง ครับ อาจจะไม่ได้นัวมากครับเพราะว่าเฮ้ยนี่ไง มีตบได้ตัวหนึ่งละ โอเค แตกรัวๆเลยมัมมี่ <laughs> ตาท้ายแล้วครับเรามาดูว่า ใครจะเป็นมัมมี่ อย่าเป็นผมก็พอนะดูจากทรงแล้วคนโหดมากห้องเนี้ย โอเค ไม่เป็นก็ปลอดภัยไป โอเคต้องงี้ดิ ต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้ มาแล้ว เอ้ามาไงน่ะชิบหายละ อัดไปเลย เข้ามาเฉยเลยครับเมื่อกี้ยิงแล้วตัวเขาเด้งออกมาเหรอ มีตัวไป ยืนใต้หอแล้วเมื่อกี้ โอ้บักบีน่าแตกครับกลับไปเล่นหอดีกว่า โอเค วิ่งผ่านมาด้านเลย จะไปครับเพื่อนโดนไล่อยู่ ยิงช่วยเพื่อนครับ โอ้โหเรียบร้อย สั้นไป ครับอยากเล่นต่อนะจริงๆมาช่วยต่อไปมันชนะก็ได้ตอนนี้ มอบเลยอยากชนะ โอเคเพื่อนเอาเลยจัดเลย โอเคครับเหลือตัวท้ายละ คลิปจะได้ยาวๆครับมันจะสั้นไหมถ้าคนมัมมี่ชนะเอ้ยถ้าคนชนะ นี่ไง ปั๊มแต้มสบายเลยป่ะเนี่ย เฮ้ย เออสวย เกือบโดนปั๊มแต้มนะจริงๆโดนเขาปั๊มแต้มไปหลายตัวเลยนะเมื่อกี้ ตายกันละนาวเนี่ยตัวสลายกันละนาวเลยเมื่อกี้ แต่ตอนนี้เราเล่นบักบีดีกว่าครับ ไม่ได้เล่นบักบีนานเลยนะตั้งแต่มีบอมหมูก็เล่นแต่หอตลอดเลย เดี๋ยวเพิ่งขึ้นมาขอกันงอน อุ้ย วัด เด้งไปไหนแล้ววะ โอ้ข้างหน้าเป็นแล้วฮะ ตอนนี้มัมมี่เป็น3คนแล้วนะครับ รอเป็นมากกว่านี้เราจะยิงมันกว่านี้ครับ ขึ้นหอดีกว่าครับไป เก็บกระสุนด้วยไม่ใช่แล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนแย่งกันตอนหน้าต่อตา โอเคครับ กลับไปบักบี้เหมือนเดิม โดนมาแล้ว อย่าบังกระสุนสิเพื่อน โอเคครับตายไป ยมทูตน้อยตอนนี้คนน่าจะชนะครับน่าจะเป็นตาท้ายละ เหมือนจะมาอีกตัวครับ โอเคสวย เฮ้ยตัวล่องหน มีตัวตามมาปะเนี่ย นี่ไง โอเคสไลด์ตกไปเพื่อน สวย เก็บกระสุนกันครับกระสุนจะหมดไม่ใช่อะไร โอเคครับบับบี้ยังไม่มีคน โดนตบ มีมัมมี่ตามมาแล้วครับตัวหนึ่ง อัดเลย ยิงเช็คได้นะครับเนี่ย มา ที่ตรงนี้มีคนนะ มีมัมมี่ตัวหนึ่ง โอเคครับยังไงคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็มายิงมัมมี่ให้ดูยามค่ำคืนนะ ประมาณนี้ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ